ครับผมทีซี
ไว้ใช่ป่ะ
Channel นะครับ
อ่าสวัสดีจ้าหมาน้อย
มาอัปเดต
หมาลูกหมา
การก่อสร้างนะครับ สถานที่
นะคะ เราทำไว้เยอะๆค่ะ
ระเบียง ชมดาวนะครับ
ทำความดีไว้เยอะ
เขาเรียกว่าระเบียงชมดาวนะครับ
ต่อให้เรามีเงินทองมากมายมหาศาลเงินทองทำอะไร
ด้านบนนะครับ ให้ดูด้านบน
เงินทองที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะอันตรายมากๆเลยนะ
นี่นะครับ ด้านบน
เอฟ ซี นะ เงินทองที่ได้มาแบบไม่บริสุทธิ์นะคะ
นี่ครับ
อย่าทำเลยนะคะอย่า
หลังคาด้านบนนี้ครับ
นะคะ เราต้องหาด้วยเงินทองที่บริสุทธิ์เออแต่ถ้าเงินซองไหนที่เขาเต็มใจให้เรา เขาเต็มใจให้กับเราเรารับได้นะคะเออนะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รู้อยู่เทพเทวดาฟ้าดินเขาก็เห็นอยู่นะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เออ ว่าเราใช้ได้ยังไงยังไงประมาณนี้เนาะอืมเออพี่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 ช่วยเดี๋ยวน้องแอนจะลบคอมเมนต์พี่ออกนะ
จะเป็น ที่นั่งทานกาแฟนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น
นะคะ เออเราจะไม่
ที่สามารถ
เราจะไม่มาพิง
จอดรถจักรยาน
ถึงบุคคลที่สามนะคะ น้องแอนขออนุญาตเอาคอมเมนต์พี่ออก
กันแดดกันฝนได้ครับ ด้านล่าง ครับ
คือน้องแอนไม่อยากให้เอ่ยชื่อใครเข้ามาในช่องนะคะ คือน้องแอนกำลังจะบอกว่าตัวแอนน่ะ แอนมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้แอนจะทำแบบนี้นะคะ นะคะแอนจะทำวันนี้ ทำแบบนี้ แล้วก็จะทำตลอดไปเพราะน้องแอนเป็นจิตอาสา น้องแอนเป็นจิตอาสามูลนิธิแสงธรรมสองด้า เวลาน้องแอนอยู่กรุงเทพน้องแอนก็จะไปเก็บขยะแถวแถวสนามหลวงน้องแอนไปวัดไปวาน้องแอนก็จะไปทำแบบนี้นะคะ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เก็บขยะบริเวณวัดไม่ใช่เฉพาะวัดลุงพลนะคะน้องแอนไปทุกที่ค่ะ
เป็นคลิปความคืบหน้าของ
อยู่ที่ไหนน้องแอน
ที่พักนะครับ
ทำน้องแอนทำ
เขาเรียกว่าเป็น
เออน้องแอนทำเลย
ระเบียงชมดาวนะครับ
เพราะว่าทำแล้วหนึ่ง
อ่า ที่ข้างบ้านของลุงพลนะครับ
สองหนึ่งมันสะอาดสะอ้านด้วยสองมันสบายใจสามได้บุญ
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือประมาณสัก
นะคะได้บุญกุศลได้ความเขาเรียกว่าสะสมความดีไว้เรื่อยๆนะคะ
อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ทำต่อไปค่ะนะคะความดีไม่มีขายอยากได้ต้อง
วันนี้ สภาพอากาศนะครับสภาพ
เออนะคะเพราะฉะนั้นพวกเรา
อากาศร้อนค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ
ฝากแอนด้วยค่ะเป็นกำลังใจค่ะจากยอดขอบคุณมากเลย
บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ ก็ยัง
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
อ่าส่วนหนึ่งก็กลับบ้านส่วนหนึ่งก็อยู่
โอ้ตอนนี้หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ไลค์เพิ่งหนึ่งชั่วโมงเองตันตันสองพันไลค์เด้อเนี่ยก่อนที่จะลงไลค์เนาะ
อ่าอยู่ ที่ต่างๆนะครับ
นะคะ นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
น้องแอนนะคะช่องน้องแอนค่ะไม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่มีคน